อ่ะโอเค
สีแอคทีฟ
โอเค
5 6 เรียก
5 6
ทำไมกูไม่หยุดที่นี่ มา 5 6เรียกมา
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ ผมใช้ไป
3
3เนาะ อนุบิส
อืม
ไปไล่ออกมาไปไล่ออกมาก่อนเราค่อยว่ากัน
อนุบิสเลยอนุบิสเลย
วิทแบบใบสดๆเลยเปล่า
คนทันมายิงบัตรเดี๋ยวนี้
ยิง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 
ทิ้งเบิ้มทิ้งเบิ้มตุ้ม
ใช้ไปเราใช้ไป1 2 3 4 5จะอนุบิส
1 2 3 7แล้วฝั่งนี้ใช้ไป7แล้ว
7แล้วเนาะ ทิ้งยิงด้วยท่ายากเลยเนี่ย เสียบัตรเสียบัตร
เอาเลย พี่ใช้พีไปเท่าไหร่อ่ะ
7
7
8 skill
แต่ skill ของใครเอ่ยติดติมาเป็นหินว่างั้น
ไม่เราใช้คนนี้
บัลลังก์
โอเค
ลางบัลลังก์ผ่านแล้ว
จบเมติกจบเมติก เมติกการ์ดยูกี่ใบ ยังเยอะอยู่ไหม
สี่บาย
ขึ้นหน้าสองคนเลย ไม่มีใครตีข้ามลายเป็นแล้ว ผ่านเลยผ่านเลยเกณฑ์พีไม่ได้ผ่านเลย
โอ้
What the แฟบ แฟบจริงๆด้วย ใช้ ท่าไม้ตายเทียบแสงให้ไหม
จ่ายพีเท่าไหร่
หืมไปสองไง
สองป่ะสองสองออกมาก่อน
เดี๋ยวปะ
ทันเดอร์ทันเดอร์
Thunder of Light
สองแรกเปิดเลยใช่ไหม
สองเปิดเลย
มีใครตีได้โหด
ทุกคนเป็นแสงหมด
แน่นอน
มูฟมูฟมูฟ
Move
เสียใจ
เราเล่นเมติก30อ่ะใช้ต้องให้ทุกอย่างอย่างจำกัด
ไป
ให้แอมเบอร์เขาโผล่มาในขนาดละ ไม่รู้จะได้มาตอนไหน
Defense เท่าไหร่กันอ๋อคนนี้บวก
วันนี้บวกมืด
บวก6บวก6
2จุดบวก6จุดตัวละ6
ละ6
ตายวอลล็อกตาย น่าจะไปคอมแอบให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเนาะ
ไม่กี่ใบ
4 บาย
มียิงรัวๆนี่ช้ำใจเลย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นสงครามบัลลังก์นะครับทุกคนใจดีแจกบ้านตัวเองให้กับฝ่ายตรงข้าม
ท่าไหนดี
ต้องตีแหละพลังเท่าไหร่เยอะไหม
ก็
19
บวก9อ่ะ22
22
ต่อสู้ยกเลิกอบีตัวเองเนี่ยก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่
22เนาะ คอมเทพแสง มันเลข7สีต้องคอมอะไรก็ได้คอมแสงได้
อืม
สกิล
3 4 skill อ่ะฮะ
เรียกคนนี้
ฮะ
มันจะไม่ให้เราไล่แอมเบอร์เนี่ย ใจเฮี้ยมมาก <laughs> เราจะเล่นยังไง โอเค วิเฮี้ยมอ่ะ
ไล่เบอร์ไง
ก็เดี๋ยว
ห้ามไล่
ถ้าเกิดมีแอมเบอร์ในมืออยากไล่มันจะไล่ไม่ได้ไง
ห้ามไล่จาก
อ๋อใช่ใช่ใช่
แอมเบอร์มันมาจากกองญาติ
ต้องคอม DY เนาะ
ดีวายน้อยมากๆเต็มสนามไปหมด
มีเทพแสงอีกตัว
อ่ะสำเร็จเลยแล้วกัน
ห้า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 
5 5โอเค
เซนเรียก
ใครเอ่ย
ไอ้สีดำ
อืม
จะทำท่า ultimate สินะ
โชว์ไปหนึ่ง สกิล
ได้ตัวเล็ก
แองเจลิส
ติดของ
ท่า ultimate มาก
มา จากไม่มีอะไรเลย
ของให้ใคร จริงๆมันก็พอกันแหละทุกคนก็เริ่มจะไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน
<laughs> ติดอะไร
ติดของให้คนนี้คนนี้ คอมไบผ่านแล้ว
ติดอะไรว่ามา
ดาบ
ติดดาบติดดาบอย่างเดียว รอสกิลคนนี้ไว้ชึก
ทำท่า ultimate ใส่หน้าเขาอีกอะ เขาใช้ไป2แล้ว
คนนี้ทำอะไรได้มันตีได้
ต้องมีมืดเป็นตัวรอง
แล้วไงวะ ของการทุกอย่างในโลกกันมืด คอมไม้กันมืด
นึกไม่ออกนึกไม่ออกนึกไม่ออกก่อนผ่าน
กลัวโดนตีกันมืด
กับผ่านเดมี่ดาบหลุดหมด
โอเค
จริงๆมันต้องเอาดาบหรือต้องเอาบัลลังก์ดีเอาบาทแหละ จะไป2 3 4แล้ว
อืม
ยิงออมไม่ได้ด้วย อ่ะว่างว่างว่าง5 6เดมี่ จะเอา 2อันนี้หลุด
เอาไง
อาจจะเป็นทางรอดสุดท้ายของเขาแล้วก็ได้
ลุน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 
โอ้ ยกลับมาแล้ว
สำเร็จ โดยไม่ตั้งใจอะนะ
วันนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งคนเนาะ
เก็บของได้ไหม หนึ่งที 5 6แล้วว่างๆ นี่ถูกล็อก skill อยู่เนาะ
อืม
ไม่มีใครบุกได้เลย จะไป6แล้ว ตัวไหนโหด ยังไม่เจอ อ่ะฟรีตัวนี้ไว้ก่อนตัวนี้ถ้าทางจะโหดกว่า
เป็นพีหมด
ทำอะไรอ่ะ
กันมิด
การมิดไง
โอเคกลับมาฟรีตัวเองขอจั่วนะ
อืม อืม
ไม่ขอจั่วสิลืมไปเด็กจนไม่มีอีฟอ่ะ จั่ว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  โอเคครับ เชิญ
ใช่ใบนี้นะ
ติด status book ใบเดียวเลย
มันต้องเป็นอย่างนั้นป่ะ
กรีด
ไม่งั้นชนะไปครึ่งวันกว่าๆแล้ว
โดน โดน
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นป่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
วอลล็อกแบบว่าทิ้งกูมาอีกต่างหาก
ใจหานเหี้ยมจริงๆ
ใช้ไป
สองแรก
สอง
นะ
ใครอย่าคิดว่าผิดผนึกและแอมเบอร์เราจะออกมาจากกองไม่ได้นะ ขอเตือนไว้เลย นี่เป็นไง
พลังเท่าไรกันอะ
ก็บวก9 22ตอนนี้คนที่ชี้ไว้ตีข้ามลายทั้งหมดกลับมาตีได้แล้วนะ
อืม
สามสี่ไม้ตายเทพแสงใช่ปะ ต้องแก้แล้วต้องแก้หลายทีรู้แค่นี้
กูถามคำเดียวเป็นมึงให้ไหม
ไม่ให้
ยิง จากชาย
อือหือ
อ๋อมีคนนี้แล้วนี่หว่า
เป็นแผนการ100
อืม
ปีเลยใช้มาทั้งหมดเนี่ยคิดมาจากบ้าน
อ๋อไล่ฟรีจากมือโอเค
ยิง นี่มันโดนเลยใช้ไปหนึ่งทีโอเค
5 6 7แสดงให้ไหม
ให้จั่วให้จั่ว เดี๋ยวก่อนนะ7เหรอโทษทีที่กลับไปก่อนถ้า7
อืม
1ล้อเลย
ห้าหก
นอนอะไร
อ๋อถ้าเกิดเท่าก็1ล้อไง
อ๋อ
เอาก็1ล้อแบ่งตัวใช้แบ่งตัวใช้
โอเคโอเคอุ้ยลืมเลยเนี่ยมันลอดเป็น
แล้วอีกสองเลย
เขาจะไป3แล้ว
จะแปลสกิล
เสิร์ชมาเสิร์ชมา ไม่แก้อะไรทั้งนั้น
ไม่เอาไม่เอาไม่สกิล หิน หินเจติดหิน แปตี
เขาใช้ไป3เนาะ
เราขอ MP นะเยอะ
พลังโคตรเยอะ
มากกว่า
ยังไงก็มากกว่า
ๆเฮตาย
บรึม
เขาเทิร์นจูการ์ด
อย่างไร
มั่นใจในการจั่วว่าจะได้ใบที่ต้องการ
ปิ้ง
ไม่ได้ จั่วไม่ติดแล้วก็กลัวแล้ว จะไป3ละ มีซิการ์ดเยอะๆยอมสละอูริเอล1ตัว6ข้ามลาย
ใจเย็นเฟียเปลี่ยนลาย มันยกเลิกได้ไหมไม่ได้
ยกเลิกไม่ได้ยกเลิกไม่ได้
ยก
ต้องรอเทคเนาะ
ต้องรอเทค แน่จริงกลางอย่างกันบุกดิ
พลังมันพลังเท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่เยอะนะ11 12 13 14 15 16 17 18 19
ผมเกิดมาเป็น11ผมดีเหลือเกิน สปีดเท่าไหร่อ่ะ
4เท่านั้นแหละ
ตีใครไม่ตายมาก
ไม่ตายอีกเหรอ ต้องตายสิ
ไม่ตายไม่ตาย
ให้ตีปะล่ะ
แก้มา
ขอกันดั้มก่อนเลย
ใช่
ถ้าเกิด
การด้ามคอมอย่างนี้อยู่ตีไม่เข้า
แต่ดำตีไม่ได้
ชิบหายแล้ว
กันมืดต้องตีคนอื่น
เข้าเทิร์นเข้าเทิร์นเข้าเทิร์นรอเทคคนนี้ไม่คนนะ
ต้องตีใครเดีย
ตีใครตีใคร
เอาเลเวลเอาเลเวลเอาตัวใหญ่คุณลุกปล่อยตายใช่ไหม6
ใช้ไป ต้องโอ้ยถ้างั้นซ้ำได้ต้องเป็นอินเตอร์เฟียเปลี่ยนลาย เอา
ไม่มีปัญญาแก้เอาเลย
ริเวอร์
ริเวอร์
โอเค เอาริเวอร์มาชี้ยกเลิกศูนย์เทิร์นใคร
ก็ต้องคนหน้าแหละ
สารน้ำใช้ตอนระบุเบิร์ดบอดผ่านจะหมดโอเค
คนนี้ก็ได้
อนุบิทให้ไหม 78
อยาก ตีระเบิด โอ้ระเบิดอ
ยอมใช้ระเบิดอเลยเหรอ แสดงว่ามือเน่ามากผ่าน
บัลลังก์หายไปด้วย2ใบ
ไม่เป็นไรแล้วตัวนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วอ่ะ
แต่ตัวนี้มันหมดละ
นี่เรากำลังจั่ว The Last Wisdom มาระเบิดออกลับมาเนี่ย เป็นหนังเรื่องใหม่ The Last Wisdom 7ไป6เชิญครับ อ่ะดีเจริญห้ามตีข้ามลายห้ามอ จะเอาอะไรไปสู้ สุดท้ายก็กลับมาลงที่ท่าแพ้สระน้ำอีกแล้ว วันนั้นก็แพ้อย่างนี้เลย ทำเกมมาตั้งนานอ่ะ แต่ตัวบุ๊กหลุดเมื่อไหร่เป็นเรื่องเตือนไว้ก่อนเลย
บ้านเยอะเนี่ย
วันนี้ก็อ่อนผ่านด้วย
summoner เข้ากลางบ้านได้หลังเดียวจริงๆอ่ะ
ของใบมีแสงเป็นใบรอง
ทำเอาใครเป็นใบรองก็เอาเถอะ
สตาร์สกิล
สอบ6 ปีอีกตัวหนึ่ง
รู้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยเอา ปีกทอง
ทองปีกทอง แล้วก็ผ่านเลยเนาะ
ปิดท้อง ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ยิงออไม่ได้ด้วยอะทำไงดีอะตีไม่เข้า
บอหมด บอหมด
บอหมดแล้วยิงออไม่ได้ตีไม่เข้า
หมดแล้วหมดแล้ว
ชิบหายแล้ว
<laughs>
เรายังเชื่อมั่นอยู่ ช่วยกูคิดดิยิงออไม่ได้ตีไม่เข้าทำอะไรดี มีการ์ด 4ใบ
รอบอก
เลเวล2กี่ตัว
รอบอกให้ได้
1 2 มันนับตัวเองได้ปะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันคือมันยังไม่สำเร็จสักคนใช่ป่ะ ผมล่างไว้
มันกี่ตัว
1 2 3 4
เอ้ย มันสำเร็จไปตัวหนึ่งแล้วแน่ๆเพราะมึงได้เปลี่ยนรอบหนึ่งตอนแรก
มันตายไปแล้ว
เอาเหรอ
ไอตัวสำเร็จอะลงไปนอนแองแมงแล้ว
โอเค กี่ตัวนับมาเลยเผื่อตีเข้า
1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 ตัว 7 8 เป็น
12
8
ก็19ตีไปพลัง19ใครมากกว่า19 เข้า
20 20
20ใครมากกว่า20เข้าเทพมืดเข้าไม่ตีการ์ดกี่ใบ4ใบ ซิลใบหนึ่งถ้าไม่วัดตรงนี้ไม่รู้จะไปวัดเช้าวันไหนแล้วอะ
ตาย
ไป
ตาย
บุก
บุกเลย
ปุก
พี่เต็มเนาะ
นั่น
มันต้องเอาหัวแหละ
รีบเลยถามไป ไปก่อนละนาย
ไม่ให้เขาวนของอะใจร้าย
ไม่ให้วนละ มีรีเฟกด้วยตอนนี้มันน่าเกลียดน่ากลัวเอามันไปก่อน
3 4ทิ้งจั่วให้ไหม
ให้อยู่แล้วเป็นคนดี
เดี๋ยวก่อนนะไม่ตีการ์ดกี่ใบ
ดีสักขนาดนี้
4ใบ ตีไปวัดดวงเลยดีกว่าตายเป็นตาย เมื่อกี้ขอ interface ตกชายนะโทษทีนะ interface ตกชายก่อน move reflect เลยให้ไหม ตอนประกาศเรื่อง reflect freeze เลย
พี่ไข่พี่คนนี้นะ
ฟรีคนนี้เข้าไป
หลุดเป็นหลุด วัดกันตรงนี้แหละ ช็อก ช็อกโกแลต ทิ้งแฟต ช็อก หน้าด้านจะมา reflect เขา
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
แกล้งอยู่วะ
แต่ละใบ
ทิ้งยิง
หก
ใช้ไป
6ขอ1 2 ทีแค่นั้นแหละ
ลำบากหน่อยแล้วกัน ลอเทคดีเฟก
อืม
มันจะล้อดีเฟกยังไงวะต้องล้อเทคแวมไพร์มูนดิอ๋อล้อแรกในชาย
ลอสในชาย
ขึ้นมาเป็นเทคเปล่าโอเค
อ่า
อืม
โอเคเหลือ 2 MP
อืม อืม
ก็ไม่ได้เลย
อืม
ขึ้นมา
78 78
อืม
โอ้เยอะ
มูเมติก แล้วผ่านเลย
ไม่ตอนคนนี้ลงมา
ทำอะไรไหม
สกิล
สกิล
จะเอาเวลาเก็บเทพแสงอ่ะเอาเลย ถ้าเราเก็บเทพแสงก็เลือกมูฟลา
ลงมุฟเลยมุฟเลย
โอเค เบอร์ใช้ไป
ที่หก
6อ่ะฮะ จะมูฟแล้ว ก็ต้องมูฟลาแหละลาโหดกว่าตอนนี้
ตัดไหม
ไม่ตัดไม่ตัด
อืม
ทุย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 
ลงหลังลงหลัง
อืม
Tree of Warlock
ไม่รู้จะด่าเป็นภาษาอะไรดี
อืม โฟอัพอูริเอล
Tree of Warlock
เฮ้ยเมื่อกี้ต้องได้จั่วไปช่างมันลืมจั่วไป ได้จั่วไปหนึ่ง
จวดไปเลยก็จวดเลยไม่เป็นไร คือขออย่างใดอย่างหนึ่งออกอะชนะ
มันต้องเรียงกาสิเนาะ
เอาออกสักอย่างได้ไหม
ไม่ได้หรอกนะ
ให้เลือกไปหนึ่ง ทางเขาขอร้อง ยังไงก่อนผ่านอะ ถ้าเกิดเป็นกิ๊กจะเอาอะไรระหว่างอันนี้กับอันนี้
เอาเกณฑ์ดีกว่า
เอาเกณฑ์แต่เรา
แต่มันต้องดูว่า
ตีไม่เข้า
มันเป็นอะไรไอ้นี่มันโอกาสพังมันง่ายกว่า
7 7เป็นมือให้เปล่า
เบิร์นมันก็ลบ MP ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ไม่เกี่ยวนะนี่ไฟตรงข้าม
ฝ่ายตรงข้ามมันจะไปที่ไหนก็เลยเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
<laughs> แต่ไม่ใช่
หนึ่งร้อย มัน100ตัว3ที
ก็ลืม ให้
ร้อน
อืม
1กับ2ขยับตัวเริ่มเมื่อยเหรอ
เหน็บกิน
เกมใกล้จบแล้วล่ะ ขออีกตูมหนึ่ง
ได้จั่ว
อืม
ต้องการแค่นี้แหละ ชักจะเบื่อ ขอหน้าด้านทีไปเลย8 ยอน8 ยอน ผ่านเลย
8แล้วนะ
ไงพูดเหมือนมันก็ต่างกัน7ตรงไหนนะ โคตรเรา
เรา ใช้ไป1ใช่ไหม
ใช่เลย
อืม
เกณฑ์กลับ3 MP เทสัตว์อะแล้วก็บุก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  ต้องใช้ท่า ultimate สเตโตบูอีกใบนึงยังอยู่ในมือเลยใช่ปะ ตั้งแต่แรกที่บอกว่าเสิร์ฟมา2ใบอะ
ใช่แล้วใช้ไปใบเดียว
ชิบหาย
อืม
โอเคในเมื่อนายทำแบบนี้กับเราเราผ่านเรายอมให้นายเล่นอย่างนี้ก็ได้โอเค
อืม
แย่เนาะ
อืม
Mystic Card เยอะๆที่ยังไม่ได้ผ่านการเปลี่ยนมือ
อืม
เรามาใช้กันใน turn ดีกว่า
5 6 7 8 9 10